เย้เอาปล่อยนกไปเลย ไปเลย โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้ โห ขึ้นสูงเลยเห็นไหม โอ้โห มอเตอร์ไซค์สวย มาเยอะกว่าเดิมเลยลูก โอ้ เฮ้ ตอนนี้อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ
เห็นไหม เท้าเดินเห็นไหม
เฮ้ย เด็กกำลังสนใจอะไรอยู่
ปลาตีนนี่ไงมันคือเท้าเดิน
เฮ้ยปลาตีน เออ มันมีเท้าด้วยเห็นไหม มันปีนต้นไม้ได้ด้วยนะ เออ บางตัวมันปีนต้นไม้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยมันติดโคนอยู่ <laughs> มันค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ
เห็นไหม ตัวใหญ่ด้วยเห็นไหม
เออ นี่ โอ้นู่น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 
แต่ถ้า อุ้ย
กระดึบกระดึบ
ยุงทะเล
โอ้มียุงด้วยเหรอ
โอ้ยยุง
นี่ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ตก
สนับสนุนโดยโตโยต้านะ เขามาสร้างเอาไว้
เรียกมันปลาเท้าเลยนะ
ว้าว แต่ตอนนี้มันก็ใบมันร่วงไปหมดแล้ว
เรียกมันปลาเท้าปลาตีนดิ
อันนี้ฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่าเนี่ยทำไมใบไม้หายไปได้หมด
เอาผ้า
<laughs> โอ้โห นี่ใครอยากจะศึกษาให้ชิดธรรมชาติเดี๋ยวลงไปอย่างนั้นเลย เห็นไหม <laughs> เดินลงไปตรงสะพานไม้ที่เขาทำไว้เลยนะ โอ้โห หรือใครจะศึกษาธรรมชาติลงไปในน้ำ <laughs> เอาไหม ลงไปในน้ำเลยไหม <laughs> ดูสะพานมันจมน้ำ โอ้โห <laughs> แน่ใจ นั่นไง <laughs>
ไม่รู้ ว่ามันจะโลก นกเต็มเลย
นี่ตอนนี้กำลังเดินอยู่บนสะพานนะครับ ปกติตรงนี้เราจะเห็นมีนกนางนวลมาอยู่นะ แต่ตอนนี้บ่าย 3 โมง ยังไม่เห็นสักตัวเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาปรับปรุงอะไรหรือเปล่านะ นี่ไง เนี่ยเขายังมีสัญลักษณ์รูปนกนางนวลเลยอ่ะ แล้วก็มีร้านขายของด้วย เอ้ย เอานี่เปล่า
เฮ้ยเขาขายสบู่เปล่าป๊อป
ไอ้สบู่ที่เป่าฟองเอาเปล่า
ไม่
ฮะ
สบู่น้องนางนวลเขาขาย
สบู่นกนางนวลเลยเหรอ <laughs> เอาไหมเอาไหมไปซื้อที่เป่าฟองมาเล่นกัน
เอา
ไปไปไป อันไหนล่ะ
ได้ค่ะ
เลือกเลยอันละ40 บาท
ถ้าอันยาว60
อันยาว60อ๋อ อันเล็ก40เอาเลือกเลยลูก
ขอ
เอาแบบไหน
เป็ด
เอาเป็ดเหรอ เป็ด โอเค เอาเป็ดไปเล่นกัน เด็กได้ของเล่นแล้วอ่ะ
ตกเลยนะ
ไหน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 อ่ะโชว์สิโชว์สิ ให้มันพัดกับลมก็ได้ นี่นี่นี่ใช้อย่างนี้ ทำงี้ลูก
เอ้
เฮ้ย
ยเขาฉลาดอ่ะใช่
เห็นไหม
เออไล่อย่างนั้นแหละ
นี่ดิ นี่ดิ พัดกับลมก็ได้ เอาเข้าตา อะไรลมเข้าตาหรือ แชมพู
ไม่ฟ้ามัน
นี่นี่นี่พ่อทำให้ดู นี่อย่างงี้อย่างงี้ เอาไว้ไกลๆตัวอย่างงี้ดู โอ้ โห ไปนู่นแล้ว อ่ะ
ฟ้าไปทำเอง
เอามาทำเองอ่ะ
ฟ้าจับฟ้ามาถึงฟ้าทำหนูจับตา
เอาเหรอ อ่ะ ทำซิอย่างที่พ่อทำ หมาดๆหน่อย อ่ะ ให้มันตามทิศทางลมสิลูก เออ นู่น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  <laughs> อุ้ย ว้าว เอาแม่กับลูกแย่งกันตบตีกันเอา
ไหนแม่ไม่ให้ดูแล้วเธอดูอย่างเดียวไง
เออ
มาแล้ว แล้วเธอดูไง
ไม่ให้ด้วยไม่ให้ด้วย
เดี๋ยวแม่จะทำให้
นู่นของพี่เขาเป็นแพรเลยอ่ะ ดูดิ
เชื่อหรอ
ดูดิ ของเขาได้เยอะกว่าเราเยอะเลยอ่ะ โอ้โห อุ้ย
เหมือนไอ้นี่ไงเขาเหมือนไอ้ที่ตักไอติมไง
เออ ดีอ่ะ
กลางออกมาก็
เออ สนุกนะกิจกรรมเล่นฟองแล้วก็ยังมีไอศครีมขายด้วยนะที่ร้านอ่ะ ก็40-60ไอติมไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ได้กิน ที่นี่บางปู นี่ <laughs> ข้างหน้านี่เรียกว่าศาลาสุขใจนะครับ เข้าไปข้างใน น่าจะมีร้านอาหารนะ ไม่รู้เหมือนกัน ร้านอาหารศาลาสุขใจ 10 โมงถึง2 ทุ่ม เข้าได้2ฝั่งเลย มีวันที่ด้วยอ่ะ บอกวันที่ด้วย เย้ โอ้เย็นสบาย เดินผ่านเข้ามาเมื่อกี้ก็จะเป็น
เหนือลมอยู่ตรงไหนป๊อป
ห้องอาหารใช่ไหม
เหนือลม
เออใช่แต่อยู่เหนือลมแล้วเป่าเป่าอ่ะพัดก่อนเด็กเป่า เออนี่จุดนี้ก็เป็นห้องอาหารมีหลายโซนมีหลายร้านเลย อาหารไม่แพงเลยนะเมื่อกี้กิน ยาคูกับน้ำมะพร้าว ยาคูขวดละ10 บาทแล้วก็น้ำมะพร้าว20 บาท ชิลๆเลย ไม่ร้อนเลยอ่ะบรรยากาศ ลมพัดเย็นสบายมาก โอ้นู่นพายุอยู่นู่น ตรงนี้ไม่มีนะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะ โห เห็นท้องฟ้าสีฟ้าเลย
ป๊อปพายุอยู่ตรงไหน
เย้เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับหน้านี้เดือนนี่เดือนอะไรนะ
เดือนนี้เดือน
สิงหา
สิงหา
จะยังไม่มีนกนางนวลนะครับนกนางนวลจะบินมาจากแถว
จีนทิเบต
จีนทิเบต
ประมาณเดือนพฤศจิกาถึงเมษา
พฤศจิกา แล้วก็อยู่ที่นี่จนถึงเมษาเลยนะ ช่วงนี้ยังไม่มีแต่ก็อากาศไม่ร้อนสบายๆ เดินเล่นป่ากงกลางก็ได้แล้วก็นั่งตากอากาศทานอาหาร กินลมชมวิว <laughs> ดีเลย มาเร็วมาเร็วพัดแล้ว
คือไม้เสกฟอง
อ่า
เสกฟองนะ
<laughs>
เพื่อมันเป็นน้ำวิเศษน้ำหนึ่ง
ได้
ดูสิ
ดูสิ
ลองจุ่ม
ไหนไหนไหน
ลองจุ่มสิ
อ่ะจุ่มจุ่ม เนี่ยเหรอ อู้ไม้เสกฟองเรียกว่าไม้เสกฟอง <laughs> หันมาอีกทีกล้องตกน้ำ <laughs> อ้าวตะคุบตะคุบตะคุบ โอ้โห โอ้โห นู่นฟองอยู่ทางนู้น <laughs> อ้าว โอ้โหสนุกเต็มที่ เออ เอา นี่ฟองโอ้นี่ลูกใหญ่เลย อือหือเปียกหมดแล้วเนี่ย <laughs> เอา เออ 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 เอาเอาเอา <laughs> เออ เออ อืมมีนกให้เมเบลดูแล้วนกอะไรลูก
นกแก้ว
โอ้นกแก้วบินกันเต็มเลย อืมโอ้ ให้สัญญาณบินกลับแล้วอ่ะ โอ้ อืม โอ้นู่น โอ้ มาแล้วมาแล้ว ต้องเรียกกันเองลูกใครเป็นลูกใคร อืม อืมตัวเล็กตัวน้อยอืม อืม ว้าว โอ้ เออเอาคนนี้ก็โชว์เหรอเนี่ย โอ้โชว์โชว์ใหญ่เลย โอ้โห เฮ้ย โอ้ชอบเพื่อนชอบเพื่อน <laughs> โอ้โห คึกมากเลยเนี่ย เออเออว่าไง <laughs> อืม เออ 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 bye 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 เอ้ยบรรยากาศดีจังเลย สนุกไหมลูกสนุกไหม เฮ้ยมีนกให้ดูด้วยเห็นป่ะ เออ เอาทางนี้เขาปล่อยนกกัน ทางเบเบลก็มีนก หาโชว์นกหน่อยสิ เนี่ยนกเนี่ยเหรอ
นะไม่ถือ
อ่ะไม่เคยเล่นเหมือนกันเฮ้ยเบเบลต้องปล่อยเขาโอ้โหแทบจะขาดอยู่แล้วลูก ต้องปล่อยก่อนนี่ ปล่อยก่อนปล่อยผิดทางเธอปล่อยเขาผิดทาง นี่ปล่อยอันนี้ปล่อยนี้ เนี่ยกดอันนี้ปล่อย เฮ้ยนกไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ว้าวเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยนกตัวนี้มันไม่ยอมบินกลับเปล่า
ซื้อไม้พ่อเล่น
<laughs> ดึงกลับดึงกลับ อ๋อเราต้องกดอันนี้เนี่ยกดอันนี้ กดอันนี้ก็จะเป็นการปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยขอโทษครับ <laughs> ระวังโดนคนด้วยนะ โอ้โห เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหโหแรงเหลือเกิน <laughs> โอ้ยนกไปเบลขึ้นสูงแล้วเนี่ยโอ้โหด้วยมันบินยิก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 เลย โอ้ยสนุกใหญ่เลย โอ้โห โอ้ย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 นกลานกจะลวกแล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว เออ โอ้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไป ไปเลย เออ ดึง โอ้โห เอาลงแล้วลงแล้ว เย้เอาปล่อยนกไปเลย ไปเลย โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้ โห ขึ้นสูงเลยเห็นไหม ปึ๊บ ไปเลยโอ้ โอ้โหมอเตอร์ไซค์สวย มาเยอะกว่าเดิมเลยลูก โอ้โห โอ้โหเหมือนมากันเป็นสมาคมเลยนะเหมือนนัดกันมา ดีมากเลยสร้างบรรยากาศให้ที่นี่คึกคักขึ้นนะครับ สนุกมากเลยวันนี้สนุกไหม
หนุก
ได้หลังของเราก็มีนกด้วยใช่ไหม เย้ <laughs> โอ้โหมีตลาดด้วยนะเนี่ยเด็กยังได้ไข่นกกระทาเลยไหนน้องชิมสิ อร่อยไหม
ไม่ต้องถือเขาป้อน
โอ้ยอร่อยไหม เออน่ากินน่ากินอะไรอยู่
ไก่ทอด
ไก่ทอดโอ้โหกินกันหนุ่มหนับหนุ่มหนับเลยอร่อยมากเลย อ่ะกิน งำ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  อร่อยนี่ตลาดมีตลาดขากลับก่อนจะกลับ โอ้หรือใครจะของที่ระลึกก็ได้เนี่ย นี่เลยอ่ะเฮ้ย <laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก สนุกอิ่มอร่อย <laughs>